พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย จตุกกนิบาต 2. จรวรรค 3. ปทานสูตร ว่าด้วยสัมมัปปธาน 13. ภิกษุทั้งหลาย สัมมัปปธาน ในวงเล็บความเพียรชอบ 4 ประการนี้ สัมมัปปธาน 4 ประการอะไรบ้างคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. สร้างฉันทะ พยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิต มุ่งมั่นเพื่อป้องกันบาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดมิให้เกิดขึ้น 2. สร้างฉันทะ พยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิต มุ่งมั่นเพื่อละบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว 3. สร้างฉันทะ พยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิต มุ่งมั่นเพื่อทำกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น 4. สร้างฉันทะ พยายาม ปรารภความเพียร ประคองจิต มุ่งมั่นเพื่อความดำรงอยู่ไม่เลือนหาย พิญโยภาพไพบูลย์ เจริญเต็มที่แห่งกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว ภิกษุทั้งหลาย สัมมัปปธาน 4 ประการนี้แล พระขีณาสพเหล่านั้นมีสัมมัปปธาน ครอบงำบ่วงมารได้ อันกิเลสไม่อาศัย ถึงฝั่งแห่งชาติและมรณะ ท่านเหล่านั้นชนะมารพร้อมทั้งเสนามาร เป็นผู้ยินดีไม่มีความหวั่นไหว และล่วงพ้นซึ่งกองพลมารทั้งหมดถึงสุขแล้ว ปทานสูตรที่ 3 จบ บันทึกท้ายสูตร คำว่าบ่วงมาร ในที่นี้หมายถึงวัฏฏะสามคือ 1. กิเลสวัฏฏะ 2. กรรมวัฏฏะ 3. วิปากวัฏฏะ ที่เรียกว่าบ่วงมารเพราะเป็นเหตุให้เกิดกิเลสมาร คำว่าสุขในที่นี้หมายถึงโลกุตระสุข